เมื่อคุณตกงานหรือว่างงานต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับเงินทดแทนจากประกันสังคม สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางช่องนำสาระความรู้ที่ทุกท่านที่เป็นผู้ประกันตนกับประกันสังคมควรต้องรู้กันไว้ค่ะ โดยเฉพาะนะคะผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ค่ะ มีคนจำนวนมากเลยนะคะที่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม ที่ตกงานว่างงานอยู่ในตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ ไม่ทราบว่าตนเองนั้นมีสิทธิประโยชน์หรือได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนอะไรบ้างจากประกันสังคมนะคะ ในกรณีที่ตนเองนั้นว่างงาน และบางท่านนะคะไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับเงินประโยชน์ทดแทนในกรณีตกงานหรือว่างงานค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาตอบข้อสงสัยแล้วก็มาเช็คสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมกันค่ะว่า เมื่อเราตกงานหรือว่างงานเราต้องทำอย่างไร และจะได้รับเงินทดแทนจากประกันสังคมเท่าไหร่กันบ้างค่ะ ผู้ประกันตนนะคะได้รับสิทธิทดแทนเงินกรณีว่างงาน คือบุคคลที่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม และจ่ายเงินสมทบมาแล้วนะคะไม่น้อยกว่า หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนการว่างงานค่ะ จะแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะการจ่ายนะคะ เป็น สอง กรณีดังนี้ค่ะ กรณีแรกนะคะคือว่างงานจากการลาออกหรือสิ้นสุดสัญญา ท่านจะได้รับเงินทดแทน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วันตามปีปฏิทินค่ะ ส่วนกรณีที่สองนะคะ ถูกเลิกจ้างจากนายจ้าง ท่านจะได้รับเงินทดแทน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน สองร้อย วันตามปีปฏิทินค่ะ โดยทั้งสองกรณีนี้นะคะ จะคำนวณจากฐานค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขั้นตอนในการขอรับเงินประโยชน์ทดแทนในกรณีที่หนึ่งนะคะ คือกรณีลาออกหรือสิ้นสุดสัญญา ให้ท่านทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ลงทะเบียนขอใช้ Digital ไอ ดี ผ่านระบบ e-Service ของกรมการจัดหางาน เพื่อพิสูจน์ตัวตนทางดิจิทัลก่อนนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะติดลิงก์ไว้ให้ท่านนะคะ เข้าไปกรอกข้อมูลกันได้เลยค่ะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง เข้าระบบ Login โดยใช้ User และก็ Password ที่ลงทะเบียนไว้ใน Digital ไอ ดี ใน e-Service ของกรมการจัดหางาน กรอกข้อมูลตามระบบให้ครบถ้วน พร้อมแนบไฟล์ภาพบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนนะคะ หรือ Book Bank ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ สำนักงานประกันสังคมได้แจ้งมาเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆกับสำนักงานประกันสังคมค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ รายงานตัวตามกำหนด โดยคลิกที่ปุ่มบันทึกเพื่อเป็นการยืนยันการรายงานตัวค่ะ ในช่วงนี้นะคะยังอยู่ในมาตรการของการขยายกรอบวงเงินในการรับเงินทดแทนค่ะ หากท่านใดนะคะที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ รีบไปลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ หรือหากท่านลงทะเบียนช้านะคะ หลังวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะ ท่านจะได้รับเงินทดแทนในอัตราเดิมนะคะ คือลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน ตามปีปฏิทิน และหากเลิกจ้างนะคะ ก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตามปีปฏิทินค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่สองกันบ้างค่ะ กรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย จากการระบาดของโรคติดต่อผู้ประกันตนนะคะ ไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการ เนื่องจากรัฐสั่งปิด และก็ไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น จะมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน เก้าสิบ วัน มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วค่ะ โดยจะมีขั้นตอนการขอรับประโยชน์ทดแทนดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ ผู้ประกันตนกรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน แบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด พร้อมกับแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ สอง ค่ะ นายจ้างบันทึกข้อมูลผู้ประกันตนหยุดงานชั่วคราว ในระบบของ e-service ทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ในส่วนนี้ค่ะ หากนายจ้างใช้ระบบเป็นครั้งแรกนะคะ จะต้องทำการลงทะเบียนก่อนค่ะ กรอกข้อมูลรับรองการขอรับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยตามข้อเท็จจริงค่ะ สาม นายจ้างนำส่งแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด ของลูกจ้าง ไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่รับผิดชอบที่สถานประกอบการตั้งอยู่ ทำตามขั้นตอนที่กล่าวมาข้างต้นทั้งสองกรณีนะคะ เท่านี้ท่านก็ได้รับประโยชน์ทดแทนจากการว่างงานกันแล้วค่ะ ส่วนกำหนดการโอนเงินนั้นนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมจะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งเตือนให้ท่านทราบกันอีกครั้ง หลังจากตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ และหากท่านใดนะคะ ถูกเลิกจ้างกรณีทำผิด ถูกไล่ออกหรือปลดออกนะคะ ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากให้ทางช่องนะคะ หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดมาแจ้งให้กับท่านทราบ สอบถามและพิมพ์แจ้งกันมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะ ทางช่องยินดีหาข้อมูลมาตอบคำถามให้กับทุกท่านได้ทราบค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสาระความรู้ของคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ